เอาละครับเพื่อนๆครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZAPELLDER หก นะครับวันนี้เราก็ จะมา Unbox นะครับผมในส่วนของเครื่อง PlayStation 5 นะครับที่เราได้มานะครับผมก็ มาแกะกันเลยครับผม Unbox หรือแกะกล่องดูกันเลยครับครั้งแรกนะครับผมหลังจากที่เรารอ โอ้โหตั้งแต่ออกมารอมาเป็นปีอะนะครับผมเราก็ได้มานะครับผมจัดมานะครับก็ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราต้องมีเขาสักทีนะครับผมก็คือมีเครื่อง PS5 สักที นะอันนี้ก็คือ รอบๆกล่องโดยรวมนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาเปิดกันเลยนะครับก็แกะแผ่นฟอยล์นะครับก็คือเพื่อนๆจะตัด ก็ได้หรือจะแกะแบบผมก็ได้มันก็จะช้าหน่อยนะครับใครที่ตื่นเต้นจะแกะไปก็ไม่ว่ากันแต่ผมจะไม่แกะ อาจจะไม่ตัดนะครับขออภัยจะไม่ใช้คัตเตอร์ตัดก็คือใช้มือในแงะออกมาเพราะว่ามันไม่ได้แปะแน่นอะไรขนาดนั้น นะครับแล้วก็ทำการแปะไว้ที่ฝามันนี่แหละแปะไว้ที่กล่องลังอ่ะเราเปิดขึ้นมานะครับหน้าฝามันก็จะบอกอธิบายบอกว่าเราควรแกะอะไรยังไงมันจะมีกล่อง ชั้นแรกนะครับก็คือเป็นกล่องใส่พวกอุปกรณ์ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ สาย เอ ซี นะครับแล้วก็ Joy Controller นะครับแล้วก็สาย Type C นะครับเปิดมาก็จะมีอ่าไม่ใช่ เปิดไปพวกคู่มือต่างๆแล้วก็มีใบอะไรรับใบต่างๆที่ แถมมาให้เรานะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีสายเปิดมาในสายไฟชิ้นแรกที่เราเจอก็จะเป็น สาย เอ่อสาย เอ ซี นะฮะสายเสียบปลั๊กไฟนั่นแหละนะครับก็อันนี้เป็น อ่า เป็นคู่มือนะครับเป็นพวก standard คู่มือนะครับทั่วไปที่แถมมาในอุปกรณ์ของเรานะครับมันก็จะมีทั้งหมดสี่ถึง สามสี่ เล่มนะที่ผมจำไม่ได้ก็เดี๋ยวลองดูไปพร้อมๆกันนะมันเป็นกล่องสองชั้นนะชั้นแรกก็จะเป็นพวก อุปกรณ์เนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับอ่ะอันนี้เราก็มาเปิดดูสักหน่อยว่า มีอะไรยังไงบ้าง ก็จะเป็นพวก ชุดคู่มือภาษาไทยภาษาอังกฤษ นะครับหรือภาษาต่างๆที่ PlayStation ทำไว้ให้เราได้ศึกษาคู่มือตรงนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้อ่านกัน เพราะอะไรครับในส่วนที่เราไม่ได้อ่านก็คือเราดูนะครับวิดีโอมาแล้วอ่านี่คือสาย เอ ซี นะครับหรือสาย power นั่นแหละนะฮะ อ่านี่ก็คือเป็นคู่มือคู่มืออีกฝั่งหนึ่งคู่มือเนี่ยมันจะมีสองฝั่งใช่ไหมครับอยู่สองฝั่งอ่า นะครับก็เก็บไว้ดีๆนะในส่วนของคู่มือนะครับผมก็เอาไปวางไว้ใกล้ๆก่อน อ่าเดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่กล่องชุดแรกนะครับชุดด้านบน นะครับอ่ะที่เราหยับจับมานี่ก็คือจะเป็นจอย DualSense นะครับหรือจอย PlayStation ห้า นะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็คือปรับโฉมใช่ไหมปรับโฉมจาก พี เอส สี่ กระชับมือยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่มือใหญ่ก็ถือว่าโอเคมือปานกลางแล้วก็มือเล็กเนี่ยจะรู้สึกว่ามันใหญ่โดยชัดเจนนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับชาวเกมเมอร์เท่าไหร่ เราอยากเล่นเราจับได้หมดอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับกล่องชุดแรกจะมีพวกอุปกรณ์แล้วก็ในส่วนตรงนู้นน่ะนะครับฝั่งฝั่งที่อยู่ฝั่งจอยก็จะมีสาย Type C อันนี้เป็นฐาน นะครับเป็นฐานเอาไว้วางเครื่องตั้งวางเครื่องนอนนะครับในส่วนของ PlayStation ห้า เนี่ยหรือ PS5 เนี่ยนะครับผม ตัวเครื่องที่เป็นตัวเครื่องตัวใหญ่เนี่ยหรือตัวอ้วนเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ Slim มันเริ่มจะออกมาแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ได้เข้าสู่ไทย Slim ไม่มีนะต้องซื้ออ่ะแล้วก็แถมไปด้วยสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ผมอาจจะลืมเปิดกล่องอันเล็กๆนะเห็นไหมครับที่มือขวาผมจับไว้อะเออตรงนั้นจะเป็นสาย เอ่อ Type C ที่ต่อเสียบจอยชาร์จคือทุกอย่างมาครบนะครับทุกอย่างมาครบนะอย่าลืมนะครับเวลาเปิดกล่องเนี่ยผมอ่ะเมื่อกี้ก็คือเปิดไปแล้วนะครับต่อไปก็ไปเจอเครื่องของเรา นะตัวพระเอกของเราคือจะเป็นเครื่อง PlayStation 5 นะครับผม พี เอส ห้า นั่นแหละนะ โหเรามายุค พี เอส ห้า แล้วเหรอวะอะไรเงี้ย ยังนั่งดูคลิป พี เอส สาม อยู่เลย พี เอส สอง อยู่เลยนะครับตอนที่ผมได้ก่อนที่จะมาได้ พี เอส ห้า เนี่ยเออ นะครับ ก็ถ้าติดตัวผมอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะอุปกรณ์ก็วางอยู่ตรงด้านขวานะครับเป็นที่เพื่อนๆเห็น อ่าตัวโฟมรองการกระแทกก็จะติดมากับตัวเครื่องนะครับเวลาเอาขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถือแบบระมัดระวังเพราะว่ามันมีฟอยล์ผ้าอ่ากระดาษฟอยล์คลุมอยู่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์อย่างที่ผมบอกไปมันมีครบแหละสายชาร์จก็มีสายต่อจอ TV ก็มีสายต่อ power มีมีฐานมีมีจอยมี นะครับ อ่าแล้วก็แกะออกนะครับผมเพราะว่าได้เครื่องมาใหม่ๆก็ต้องทนุถนอมหน่อยนะ นะครับก็ ค่อยๆแกะออกแล้วก็แกะเอา ผมจะเอาอุปกรณ์หรือกล่องต่างๆเนี่ยรวมไว้ในกล่อง เดิมก่อนนะครับจะไม่ได้แบบเอาออกไปวางมั่วเนาะเพราะว่าผมมีพวกแมวด้วยมีแมวเจ้า ตัวน้อยนะครับเจ้าแมวสองตัวนะครับมันดื้อนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมอ่ะแกะกระดาษนะครับที่หุ้มตัวเครื่องออกมานะครับก็กลิ่นความใหม่นะครับก็เชยชมกลิ่นความใหม่ให้เต็มที่ ตรงนี้ก็เป็นเครื่อง PlayStation ห้า ของเรานั่นเองนะครับผมความภาคภูมิใจก็คือขอบคุณมากที่ทาง PlayStation นะครับหรือทาง Sony นะครับได้จัดโปรลดราคา นะครับดีใจมากนี่คือ PlayStation ห้า เราได้มาแล้วนะครับก็ ยังไงก็จบไปแล้วครับกับการแกะกล่องนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe ของเพื่อนๆนะครับมีคุณค่ายิ่งใหญ่แล้วก็มีคุณค่าอย่างยิ่งกับเรามากไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันครับ